นี่นะไอ้ไส้เป็น
ครับผม
FC เพิ่นก็พาเรามาหาบรินำ
พอถ้าซื้อไม่บวช ย่ายเสีย
โอ
เลย้ว่าท่านมีคิวยัง
<laughs>
ตอนนี้ต้องให้คนคมบวชเวลามันรอกว่ามัน้
โอ
ต้องยอมเป็น
มา
บ่แล้วเมื่อคืนเพิ่น
จังเลย
ควงอะไรของรักษามานำนั่นคืน
เออ สวัสดีครับพ่อกับบ้าวเล่บ้านนอกคือเก่านะครับมื้อนี้บ้าวเล่กับ มาหาน้องนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนแยกย้ายกันเนาะบ้าวเล่ก็อยู่ประมาณเกือบตีหนึ่งนะครับก็ แยกย้ายพักผ่อนนะครับ ตามใจไสเนาะก็น้องกับมามีเมื่อยก็พักผ่อนกันเนาะ เช้านี้ก็ บ้าวเล่ก็ แวะมาซื้อ ตำฮงหรือส้มตำเนาะพี่น้องเนาะ ตัว น้องๆเนาะบ่าวคำศรีกับน้องน้อยกับ บ้านมันนอกนะบ้านมันนอกมันตื่นแล้วอาบน้ำแล้วแหละ นะครับเนาะแต่ว่าซื้อส้มตำไปกินมันกันแซ่บๆเนาะพี่น้องส้มตำชาววังเนาะพี่น้องเนาะ ร้านนี้ก็บ้าวเล็กก็ มา หลายรอบเนาะ ล่าสุดก็พาบ่าวแบกคือเนาะ บ่าวสุกบ่าวน้อยน่ะไอ้บ่าวสุกเนาะพี่น้องแล้วก็บ่าวดีมเนาะมาแล้วพี่น้องก็มากินที่ร้าน พี่เพิ่นเนาะ แต่มื้อนี้ก็ น้องเพิ่นก็ ขายอยู่บ้านนะเพิ่งอาบน้ำแต่งตัวกันนะบ่าวเล็กก็ออกมาพอดี สิมาซื้อส้มตำ ได้ส้มตำเนาะพ่อพี่น้องนะ ถ้าพี่น้องเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจบ่าวเล่ในเด้อเนาะครับแล้วก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจเนาะเดี๋ยวบ่าวเล่ก็มีกับเขาวยังสิให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่บ่าวเล่สิให้เบิ่ง ลืมบอกนะ มีหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนะพี่ไส้เพิ่นก็มาเล่นน้ำนองน้ำนงเนาะมื้อนี้วันหยุดเนาะพ่อพี่น้อง เพิ่นก็ถ่ายอยู่ปั๊มน้ำมันแล้วบ่าวเล่ ซื้อของแล้วสิแวะไปหาไอ้ไส้เพิ่นเนาะ แต่เพิ่นถ่ายอยู่เพิ่นบ่นแล้วครับพ่อพี่น้อง นี่นะพี่น้องร้านส้มตำ เป็นร้านส้มตำชาววังเนาะ ตรงอยู่วารินนะพี่น้อง มากินกับบ่าวอันนะครับ กับข้าวกับ มีหลากหลายเนาะ ของผมได้แล้วนะครับ
ค่ะ มีหยังเพิ่มคะ
ของผมมี แคบ มีแคบหมูใช่ครับ
นี่เนาะ มีไก่มี
เออไม่ใช่มีไก่แล้วก็มี
ไก่แล้วก็หมูสอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มี
สอง
ปีกสอง
ไก่หนึ่ง
ไก่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดนี้นะครับ เอานมจีนผมน้ำเลยครับ
อันหนึ่งเนาะ
ครับนมจีนไป
350
350เนาะ โอเคครับ นี่นะพี่น้องร้านนี้ก็ ว่าเลยก็แนะนำเนาะ
เดี๋ยวเราให้แม่เอายังคะ
ข้าวเหนียวโลนึง
จ้า
นี่ครับ
นี่ค่ะ
ครับ ชึบ นี่พี่น้องร้านเพิ่นก็ข้างในมีหม่องนั่งพร้อมนะครับ
ตังทอดจ้ะ
ครับ
แล้วแป๊บนึงนะคะพ่อแม่
ครับ เดี๋ยวบ่าวเล็กอะสิไปหาบ่าวคำศรีอยู่บ้านเนาะ เดี๋ยว
ตำทะเลค่ะ มีหยังเพิ่มคะ
สิแวะไปหาหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก่อนนะครับเนาะร้านเพิ่นก็ ของสดๆเลยนะครับ กับข้าวแซ่บเนาะพี่น้องผู้ใดมาก็มาเด้อนะ นี่นะพี่น้องบ่าวเล็กอะมาฮอดบ้านบ้านนอกกันเนาะหลังจากไปรับพี่ชายเนาะ หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเนาะเฮ็ดหน้าบึ้งตึ้งๆอยู่เนาะพี่น้องถ้าโดนหลายเพิ่นว่า เครียดจังได๋บุนี่พี่น้องเบิ่งหน้าเพิ่น <laughs> งอนน้องนะพี่น้อง
เครียดจนหัวโล้นแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยถามว่าโดนดอกกูใช้ชั่วโมงเดียวหนึ่ง
โมงครึ่ง เครียดจนหัวโล้นแล้วพี่น้อง เอ้าสวัสดีครับผม
นี่นะไปพี่น้องพ้อกันแล้ว
ครับ ผมเครียดให้จนหัวโล้นแล้วครับ
<laughs> เอาดิสิพาไอ้ไส้เพิ่นไปกินข้าวกินน้ำนำกันข้างในเนาะ
ไปไปไป
ซื้อกับข้าวกับน้ำมาแล้ว หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องเข้ามาแล้วแล้วก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ไอ้ไส้นำเด้อนะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจนะทีมงาน
มื้อนี้อาจจะหัวโล้นมื้อหน้าผมสิยาวเด้อครับ ผมสิพยายามให้ยาวให้ได้
เดี๋ยวเราผมยาวเราสิรอกับผมเอาส่ำนี้นะ <laughs> ไปพี่น้องเฮาสิไปหาน้องข้างในเนาะ ไปพี่
เอาลงเลยดิ ปกติเต็มคันรถเด้
ห้ามนี่บ่
เออเอามาขึ้นมาซื้อมาโยน
โอ้หลายปีเลยนี่นะพี่น้องเฮาก็ฮอด
หลายปานใดเบ็ดเสร็จมื้อนี้
ตอน
เป็นบ้านจัดสรรบ่บ้าน
เป็นซื้อที่แล้วเฮาก็โครงการสร้างเอา นี่เนาะ
ซื้อมาให้พ่อเขากิน
อันบ้านนอกเพิ่นก็ตื่นแล้วล่ะพ่อพี่น้อง นี่ปองฮะ
มีเฟือก
นี่เอาอันจับเอามาเมื่อก่อนนี่พี่
เอามาใส่
ก็มีแขกมาต้อนรับนะพี่น้องเนาะนี่ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวสิไป
เขาบ่อยู่บ่
ฮะ
เขาไม่รู้เขาบ่อยู่บ่อยู่
ไอ้หวานไปทำงาน นี่นะร่องรอยเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืน
ต้นมาตัวนี้มีลูกบ่
บ่ครับ
ลูกเทิกบ่
ผู้ชาย <laughs> ผู้หญิง
นี่คือ
ไปพี่หลังบ้านเฮา
นี่คือบ่มีลูก
ไอ้บ่ได้ทันผสมอะนะนี่
นี่ได้บ่เป็นนี่พันธุ์เดียวกัน
นี่ดิไอ้นี่พันธุ์ผสม
ผสมตัวใด
ไอ้บีเกิลบีเกิลกับไอ้หมาบ้าน นี่ตัวนี้ แต่ตัวนี้พันธุ์แท้นี่บีเกิลตัวนี้พันธุ์แท้นี่เนาะ
หูอะไรหูเหรอ
นี่นะพี่น้องเฮาก็สิไปหาน้องๆเนาะผมว่าตื่นไปเนาะสิเข้าหลังบ้านนี่แหละ โอ้ ผู้ใดมานึ่งข้าวไว้น้อยเนาะ นี่เนาะ อุ่นข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวพาหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดไปหาน้องหานุ่งเนาะ เดี๋ยว
อุ่นเด้ ต้มยังเลย
<laughs> จะเข้าบ้านแล้ว สวัสดีจ้า
อ๋อ มันคือได้เฮือนงาม
ฮะ
คือได้เฮือนงามเลย
เดี๋ยวพี่เอารองเท้าเข้าในบ้านเด้อ
บ่ ได้เฮือนงามเลยวะ ครั้งแรกได้นี่มา
เอาคำศรีกับน้องหน่อยกะ สวัสดีค่ะ นี่เนาะ น้องหน่อย น้องสะใภ้บ่าวเร่เนาะพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ
พ่อไปซื้อกล่องมาเลย
มื้อนี้พาไอ้ไส้มาเล่นนำบ่าวคำศรีเนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อ ซื้อหยังมา
อ่ะ พี่ซื้อส้มตำเนาะ ส้มตำตำป่า มีไก่เนาะ ซื้อมาฝากมาต้อนน้องสะใภ้เนาะพี่น้อง <laughs> เพิ่นว่า
กินที่นอก
เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะ
เบิ่งเมื่อวานครับ ตัวจริง ตัวจริงงามกว่าเด้อพี่น้องเลย
แม่นบ่ คือบ่ คือบ่ คือตายบ่
ฮะ
คือตายบ่
ตายหยัง
นักร้องไง
ก็บ่เล่นมุกนำกันเลยเว้ย
เอาบ่
มาแข่งที่ละบาดนี่เนาะ
งาม งามอยู่แต่ยัง
ฮะ
ยังบ่สมควรนะ พอเขาหล่อ
เออ
เป็นไปแล้ว
เออ เอาคำศรี เอ้า
ซื้อมากินหน่อยครับ
อันนั้นน่ะ
มีไก่ มีปีกไก่ แล้วก็ส้มตำตำป่าเนาะ แล้วก็ขนมจีน
ครั้งแรกด้วยครับ
ขนมจีน แล้วก็มีหมูยออุบล
บ่าวคำศรีครั้งแรก
โอ้
ครั้งแรก
เบิ่งคลิปอยู่บ่ครับพี่
เบิ่ง เบิ่งตลอด ติดตามตลอดอยู่
นี่นะไอ้ไส้เป็น
ครับผม
FC เพิ่นก็พาเรามาหามาเล่นนำ
บวช ย้ายเสีย
โอ้
แล้วท่านมีคิวยัง ตอนนี้ต้องให้เพิ่นคมก่อน เพิ่นว่าเพิ่นรอกว่า
โอ้
ยอมเพิ่น
บ่แล้วเมื่อคืนเพิ่นควงอะไรของรักษามานำนั่นคือ
เออ
เพิ่นว่าปล่อยเดียวบ่ได้
บ่
ผู้รักษา เพิ่นว่าต้องติดตามไปได้ใช่ไหม
ไป
เอาไปจัด
กิน ไป
จัด จัด
ไปกิน
เอาไปจัดจานข้างนอก
ข้างนอกเหรอ นอกหรือข้างใน
แล้วแต่ เขามาบ่
ข้าว
เขานอกต้องอุ่น
อุ่น สีอันอุ่นป่ะ
เขาบ่ทันเลี้ยวเด้นั่น จะไปกินไป
อันมานอก อัน เอ้า อันไปไสวะ
เขาบ่ทันนี่อยู่
ฮะ
เขาบ่ทันอุ่นอยู่
เดี๋ยว
เอา เดี๋ยว ฝาหม้อกินเนี่ย
มาที่ไหนมาเล่น นี่เนาะ พาไอ้ไส้เพิ่นมาเล่นนำ
ม่วนๆ
บ่าวคำศรีมันม่วนนี่แหละครับ ทีมงานเฮามีแต่ม่วนนะพี่น้อง พ้อกันนี่บ่ ฮะ พ้อกันบ่เมา บ่เมากะฮากนะพี่น้องนะ
เนี่ยคือว่าซั่น
เอาอีหลีเลยทีมงานนี่ ถามคำศรีนี่แหละ ต้องเอาไอ้ไปไทย
เออ น้องใส่
เอานี่ใส่
ไป ไปแกะเนี่ย
นี่ร้านนี้ ร้านนี้สูตรเด็ดมาก เดี๋ยวจะให้น้อง
ไอ้ตำลาว
น้องน้อยเนาะ อันนี้ตำป่า นี่ตำป่าเนาะ อันนั้นตำลาว
อันนี้น่าจะตำในเมือง
ใช่ เนาะ
ตำมาลิน
ตำมาลิน
ตำป่า ตำ
เห็นน้องน้อยบอกอยากกินในหมู่บ้านแล้วแม่นบ่
แม่น
ใช่ เดี๋ยวจะพาชิมร้านนี้เนาะ ร้านนี้แซ่บ ร้านเฮาไปกินมื้อนั้นล่ะสิ ร้านประจำเฮาที่ว่า ไอ้ชาววังที่ว่าอยู่อั่น
ร้านกาแฟบ่
บ่แม่น อันที่ว่าเฮามากับอันแบเกอร์นะ กับดีมันนะ กับสุก นี่เนาะ เป็นไงพี่น้อง น้องสะใภ้บ่าวเหล่ ผู้งามปะ
โอ้ หอม
<laughs> นี่นะ คู่รักนะพี่น้อง หวานแหววนะพี่น้อง
โบราณจ้ะ
สเตียเนี่ย เว้ย หวานกันจังเลยนะ น้ำต้มผักยังว่าหวานนะพี่น้อง
เพราะว่าใส่น้ำตาล
<laughs> สะเดาก็ว่าหวาน เพราะว่าเป็นสะเดามัน
แล้วก็สะเดาหวานบ่
<laughs> สะเดาหวาน
หวาน เพราะว่าทอดใส่น้ำตาล
บ้านก็อาบน้ำอยู่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ
โอ้ ไก่ย่าง
นี่ ฮะ
เจ๊ขาวก็ว่าสิมานี่
เจ๊ขาวว่าสิมาป่ะ
แม่กำลังสิขึ้น
อ๋อ พอดีเลยเนาะ จะเจอกันแล้วเรา
เห็นสุขอยมาเพิ่นก็อยากมานำอีก
<laughs> มาเพิ่นมา นี่ละมันม่วนนะว่า
น้องอยู่คนเดียว
มันอยู่ผู้เดียว นี่แหละ มันหลายๆ คนให้ม่วน
มีโอกาส
เฮฮา
อยากไปเที่ยวลาวอยู่จังเลย
เดี๋ยวจะพาหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดไปเที่ยวนำ
ไปหากินนะ
ทีมงานนี่มีแต่เมากับฮากนะพี่น้อง
เนี่ยก็
เอ้า ถามคำศรีเด้อแหละ
บันเทิงนะ
บันเทิง ไปเที่ยวลาวเด้ คำศรีพาสอดแจ้งซุมื้อ
อ้ายกินบ่เป็นจัง
เนาะ อีหลีพี่ น้องนี่พาสอดแจ้งซุมื้อเด้
กินน้ำที่มันสิ
เออ เดี๋ยว กินข้าวนำกันเด้อ กินอีกวะ
ที่ละกลับมา
อร่อยแล้วไก่ย่าง
เอานะ ว่าพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวเหล่สิจบคลิปส่ำนี้ก่อนเนาะ
โอเคบ่
ใช่ ยาวแล้วเนาะ ก็อันนี้อันบ้านนอกก็มาอุ่นข้าวถ่าบ่ หรือคำศรีบ่
อัน
อันมาอุ่นเนาะ แล้วน้องอะไรก็เตรียมของนะ กินข้าวกินปลากันเนาะ
แล้วก็เดินทาง
แล้วก็เดินทางไปไสกันจังได๋ก็เฮาก็ติดตามเนาะพี่น้องเนาะ คลิป
ต้องรอดู
ใช่ ต้องรอดูนะ โอเคครับ บ่าวเหล่กับน้องๆ กับไอ้ไส้เพิ่นก็ขออนุญาตเนาะ พ่อพี่น้อง กะคลิปนี้กะส่ำนี้ก่อนนะ กะขอบคุณพ่อพี่น้องเข้ามารับชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเนาะ
เด้อ
โฆษณานะ พอได้เป็นค่าน้ำปูน้ำปลาเนาะ คำศรี
ค่าน้ำมันรถ
ค่าน้ำมันรถนะ เดี๋ยวเฮาไปใส่กันเนาะ ไปพ้อกันนะ คำศรี
ค่าโรงแรม
ค่าโรงแรม <laughs> อ่ะ หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด
ผมลุ้นอยู่ครับ ลุ้นว่าเพิ่นสิปิดคลิปแนวไหน
เอาปิด
ปิดจักเทื่อผมลุ้น
ปิดส่ำนี้แหละครับ เอาส่ำนี้แหละครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ
นึกว่าสิบ่ได้ปิด